สวัสดีค่ะ วันนี้ ตรงนี้ มีแค่5คนค่ะเอ้ยไม่ใช่7คนค่ะ <laughs> มีแค่7คนแต่ก็ เริ่ม พูดคุยนะคะ <laughs> วันนี้ ไม่มีอะไรเลยค่ะ ดูหนัง ดูอนิเมะ ดู ทีวีโชว์ วันนี้ดู Spy Kids <laughs> ใช่ สนุกมากค่ะ จริงๆก่อนหน้านี้ไม่ใช่ จริงๆตั้งแต่เมื่อวาน ใช่ มีเรื่องที่อยาก คุย มากๆใช่แต่จริงๆในไลฟ์เมื่อวานอะ ยัง มิโอริยังไม่รู้ว่า เรื่องนี้เกิดขึ้น อยู่แล้ว ใช่ นั่นก็คือ ปกติมิโอริอาบน้ำด้วยแบบ น้ำ ร้อนมากๆใช่ไหมคะ แต่ตั้งแต่เมื่อวานอะ ที่ ในห้องอาบน้ำ ไม่มีน้ำร้อนค่ะ คิดว่าที่เขาเรียกอะไรอะ ที่ อันที่ ให้น้ำอุ่นๆอะ ร้อนๆน่าจะเสีย ไปแล้ว ใช่ <laughs> ตอนแรกอะ คิดว่า เพราะเมื่อวานมี ไฟดับ ก็เลย นะอันนั้นเกิดขึ้นแต่ว่า พอดู หลายๆที่ก็ <laughs> ไม่รู้ว่าทำไมถึง เกิดขึ้นและ ใช่ก็เลยเมื่อวานอ่ะมิโอริอาบน้ำด้วยกับน้ำแบบ น้ำปกติ แบบ ไม่ได้เย็นมากแต่ก็เย็นนะคะสำหรับมิโอรินะรู้สึกว่า แบบน้ำปกติ ใช่ น้ำปกติแต่น้ำเย็นค่ะ แล้วแบบ อาบน้ำเสร็จแล้วใช่ไหม ปกติก็ จะแบบ ร้อนมากๆเข้าห้องตัวเองก็เปิด แอร์ ให้ตัว สบายขึ้นแต่ว่า เมื่อวานอะอาบน้ำเสร็จแล้วก็ แบบหนาวมากๆ ใส่เสื้อก็แบบ หนาวมากๆแล้วเข้าห้องตัวเองก็ ไม่เปิดแอร์ค่ะ ใช่และ วันนี้ มีคน มาดู เช็ค เครื่องแต่ว่า เขาบอกว่า เขาเรียกอะไร เขาบอกว่า เขา ทำไม่ได้ ใช่ ก็เลย วันนี้มิโอริจะไม่อาบน้ำค่ะ เขาบอกว่าพรุ่งนี้จะมา ใช่ เลยพรุ่งนี้ อาบน้ำพรุ่งนี้แทนค่ะ ใช่เพราะว่ามันหนาวมากๆแล้วแบบ ไม่อยากอาบน้ำค่ะ จริงๆอาบน้ำได้นะคะ แต่ก็ไม่อยากอาบน้ำรู้สึกว่า มีไข้อะไรเนี่ย เพราะว่า ออกมาก็หนาวมากๆ ไม่ค่ะมิโอริจะไม่อาบน้ำวันนี้ อาบน้ำพรุ่งนี้แทนค่ะ ไม่เป็นไรค่ะ เพราะว่าเห็นใน YouTube ของ ซาเซฮาราริโนะซัง เขาก็ไม่ได้อาบน้ำ ใช่มันหนาวมากๆใช่ ไม่เป็นไรค่ะพรุ่งนี้ก็จะอาบน้ำวันนี้ก็ไม่ได้ทำอะไรเลยแค่ นั่งโซฟา ดูหนัง นอน ไม่ได้ทำอะไรเลย ไม่เป็นไรหรอก มีห้องอาบน้ำห้องเดียวเหรอจริงๆมีสองที่ ค่ะ แต่ว่า จริงๆอีกห้องหนึ่งก็คือ ตรงนี้แต่ว่า <laughs> มีของ เยอะมากๆแล้ว คิดว่า ไม่เอาดีกว่า ใช่ยังไงก็พรุ่งนี้มาค่ะเขาบอกว่าพรุ่งนี้ ก็ ให้ ทำได้ เขาจะเปลี่ยน อันใหม่ เขาจะ เจ้าของห้องนี้ เขาบอกว่าจะซื้อใหม่ให้ ก็เลย ดีค่ะ ไม่เป็นไรหรอกแค่นั้น แค่วันเดียว แค่วันเดียว ใช่ เจ้าของใจดีจริงค่ะ เจ้าของใจดีมากๆเลยค่ะ เขา ใจดีค่ะ ไม่เป็นไรหรอกยังดีกว่า member คนอื่นเนาะ ถ้าบอกมิโอริมาว่าไม่ได้ก็ ต้องบอกคนอื่นด้วยนะคะว่าไม่ได้ ค่ะ ก็แค่นี้ ค่ะ ก็ไม่มีอะไรแล้ว แค่นี้ เดี๋ยวพรุ่งนี้จะอาบน้ำค่ะ ค่ะ ค่ะวันนี้วัน ศุกร์ ใช่วันศุกร์แล้ว พรุ่งนี้ก็ไม่มาดิ โม พรุ่งนี้ไม่น่ามีอะไร ไม่น่าไม่ใช่ไม่มีอะไรแน่นอนค่ะ <laughs> เพราะว่าพรุ่งนี้มีคน จะเปลี่ยนมีคนมาเปลี่ยน อันนั้นเรียกว่าอะไรเครื่อง ละกัน ก็เลย ไม่น่ามาค่ะ คือ แค่นี้ เดี๋ยวเจอกัน วันจันทร์หน้า นะคะ วันจันทร์หน้า มีเรียนค่ะ <laughs> ค่ะ ฝันดีนะคะทุกคน ขอบคุณครับ สวัสดีนะคะ บ๊ายบาย อะไร